สวัสดีค่ะ ชาวราศีเมถุนลัคนาเมถุน สวัสดีชาวสองและทุกๆคนเลยที่เข้ามาดูคลิปนี้ ขอต้อนรับคุณคุณทุกคนนั้นเข้าสู่ช่อง Tarot Pimpas ดูดวงกับหมออุ้มนะคะ และนี่นั้นคือการทำนายดวงความรักแบบทั่วๆไปของคุณคุณ ประจำวันที่หนึ่งถึงวันที่สิบห้าพฤศจิกายนนี้ว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นกับคุณบ้างเนาะ และนี่นั้นคือการทำนายดวงแบบทั่วๆไป ดังนั้นอาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้าง หรือว่าเรื่องราวต่อไปนี้อาจจะเกิดขึ้นแบบสลับกันบ้างก็ได้เนาะ ดังนั้นให้คุณนั้นดูคลิปนี้ไว้เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ ส่วนใครที่สนใจดูดวงส่วนตัวเนาะ อยากได้อะไรที่มันอะไรที่มันชัดเจนที่มันเป็นตัวคุณเนาะ ก็สามารถมาดูดวงส่วนตัวกับอุ้มได้ รายละเอียดการดูดูดวงส่วนตัวกับอุ้มนั้นอยู่ใต้ description box แล้ว ทุกคนสามารถคลิกเข้ามาดูได้นะคะ อุ้มใจเย็น อุ้มเป็นกันเองกับทุกๆคนนะ ไม่ต้องห่วง ไม่ต้องกังวลนะคะ นะเริ่มกันเลยนะคะ คนที่เข้ามาใหม่ๆก็แนะนำว่าให้ดูทั้งคลิปเลยจะดีมากกว่าเนาะ ชาวราศีเมถุนเนี่ยจะเป็นชาวธาตุลมนะคะ ในส่วนของวันที่เกิดนั้นจะเอาตามตำราไหนก็ได้ จะเอาตามตำราตะวันออกหรือตะวันตกก็ได้ ถ้าตามตำราตะวันตกเนี่ยจะตรงกับวันที่ยี่สิบเอ็ดพฤษภาถึงวันที่ยี่สิบมิถุนายนเนาะ อืม นั่นแหละ หรือว่าจะตามลัคนาก็ได้ ถ้าตามลัคนามันก็จะยากนิดนึง เพราะว่าต้องหาเวลาเกิดด้วย ก็ลอง search Google ก็ได้ว่าวิธีหาลัคนาหายังไงนะคะ โอเค <coughs> อ่ะเริ่มดูกันนะคะ ดูไว้เพื่อระวังนะคะ มีสิ่งดีๆก็เก็บนำกลับไปใช้ มีสิ่งที่ไม่ดีก็ช่างมันไป เอาไว้ระวังเฉยๆก็พอค่ะ ขอดูตัวตนชาวราศีเมถุนและลัคนาเมถุนในช่วงนี้หน่อยนะ เมถุนเป็นยังไงบ้างเอ่ย ไพ่ใบแรกที่ขึ้นมานะคะ เป็นไพ่ Queen of Earth โอ้ไพ่สวยมากเลยอ่ะ ไพ่ Queen of Earth คุณเห็นไพ่ราชินีคนนี้ไหม เขาเป็นราชินีแห่งแผ่นดินค่ะคุณ เขาเป็นราชินีที่เป็นราชินีที่กำลังตั้งครรภ์ด้วย เป็นราชินีที่เพียบพร้อมไปด้วยทุกสิ่งทุกอย่าง เป็นราชินีที่แบบดีมากๆเลยอะค่ะทุกคน แต่ว่าตอนนี้ราชินีคนนี้เนี่ยเหมือนเขามีอะไรบางอย่างที่อยู่ในใจ เขาเป็นไพ่ที่ดี เป็นไพ่ที่สวย อยู่ในจุดที่ดีนะ อยู่ในจุดที่หลายๆคนอิจฉา อยู่ในจุดที่ทำอะไรก็ดี ทำอะไรก็ปัง ทำอะไรก็สำเร็จ มีเสน่ห์ด้วยนะ จะคุยจะคุจะพูดจากับใครก็มีแต่คนนิยมชมชอบ แต่ทำไมก็ไม่รู้เนี่ย เห็นไหมเขาตั้งครรภ์อยู่เนี่ย เขารู้สึกเขาอึดอัดจังเลย เขารู้สึกว่าเขาอยากจะหาที่เหมือนแบบ ปลดปล่อย แบบว่าเหมือนคนคนกำลังตั้งครรภ์อยู่อะ แล้วรู้สึกแบบอึดอัด อยากจะหาที่คลอดสักที่หนึ่ง มีที่ตรงไหนนะที่เป็นที่เย็นๆ ที่ตรงไหนนะที่เป็นที่สบายใจ ที่ตรงไหนนะที่เป็นที่ที่พักใจ ที่ตรงไหนนะที่จะเป็นที่ให้ฉันรู้สึกอยู่ได้ ที่ให้ฉันอะไรได้อะค่ะคุณ บางทีบางครั้งอารมณ์คุณน่ะ บางทีมันจะเหวี่ยงนิดนึง สวิงนิดนึง อะไรนิดนึงนะ ทั้งๆที่ไพ่ที่ขึ้นมาเป็นไพ่ที่ทำอะไรก็แบบดี ทำอะไรก็เลิศ ทำอะไรก็ชนะ เป็นไพ่ของคนรวยด้วยนะ ไพ่ควีนถือเหรียญเนี่ย เออ Queen of Earth อะค่ะทุกคน อืม แล้วเป็นไพ่ The Judgment ขึ้นมาด้วย ก่อนหน้านี้ไปขอพรอะไรไว้ไหม นะคะ The Judgment ตามขึ้นมาตรงนี้เนาะ อะไรที่คุณขอไว้ อะไรที่คุณรู้สึกว่ามันไม่สมหวัง อะไรก็ตามที่คุณรู้สึกว่ามันอึดอัด อะไรก็ตามที่คุณรู้สึกว่ามันไม่ได้ดั่งใจคุณเลย อะไรก็ตามที่คุณรู้สึกว่าฉันพยายามอยู่ฝ่ายเดียว ฉันทำอยู่คนเดียว งานทั้งบริษัทฉันทำอยู่คนเดียว หรือว่าเรื่องผู้ก็ตาม ฉันต้องเป็นคนที่แบบว่า ทำ ดำเนินการ ฉันต้องเป็นคนจัดการทุกอย่าง แต่ว่าแบบต่อจากนี้ไปอ่ะ มันจะไม่เป็นอย่างนั้นแล้วนะ สิ่งที่คุณขอพรไว้ สิ่งที่คุณอธิษฐานไว้ มันจะสำเร็จแล้วนะ มันใกล้แล้วนะ มันใกล้คลอดแล้วนะ คุณต้องอดทนนะ เมถุน คุณต้องอดทนอีกนิดนึง มันใกล้จะดีแล้ว มันใกล้จะแบบโอเคแล้วนะคะ เมถุน คุณต้องมีกำลังใจมากกว่านี้นะคะ คุณต้องเชื่อมั่นในตัวเองมากกว่านี้นะ คุณมีศักยภาพเยอะมากมายเลยนะคะ เมถุน เมถุนเนี่ยคุณเป็นราศีที่จะทำอะไรก็ทำได้ ขอแค่คุณเชื่อมั่นในตัวคุณเองเท่านั้นนะคะ เมถุน เมถุนเนี่ยเป็นราศีที่เป็นคนที่มีคนรัก มีคนเอ็นดู มีคนเมตตาเยอะมาก แต่ว่าประเด็นน่ะ คือเขาอะเป็นคนที่ อืม ยังไงอะ แป๊บหนึ่งเขาจะไปโฟกัสตรงนั้น แป๊บหนึ่งเขาจะไปโฟกัสตรงนี้ แล้วเทพเทวดาที่เขาจะช่วยเหลือเนี่ย เขาไม่รู้ว่าเขาจะช่วยเหลือเรื่องอะไรของคุณก่อนดี จะช่วยเหลือเรื่องนี้ก่อนดีไหม หรือไปเรื่องนี้ก่อนดี หรือไปเรื่องนี้ก่อนดี อะไรประมาณนั้นนะคะคุณ ดังนั้นเนี่ย อยากให้เขาช่วยเหลืออะไร ขอพรสักอย่างหนึ่งเนาะ แล้วโฟกัสที่สิ่งสิ่งนั้นเนาะ แล้วให้เขาช่วยเหลือทางด้านนั้นเนาะ จะได้เป็นแบบนั้นเนาะ <laughs> โอเคไหมนะคะ เรื่องอะไรไม่รู้อะ เมถุนมีเรื่องแบบ <coughs> รู้สึกหนักใจอยากที่จะระบายให้ใครสักคนหนึ่งฟัง เนี่ยเห็นไหม เนี่ยเหมือนคุณแบบ อืม เนี่ย เหมือนเกิดใหม่ เสร็จแล้วปุ๊บก็เนี่ย เอามือแบบแปะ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 ไว้ เนี่ยเห็นป่ะแบบว่า อืม อยากให้คนรุ่นหลังได้มาเห็นคำที่ฉันอธิษฐาน ได้มาเห็นคำที่ฉันขอพร ได้มาเห็นคำที่ฉันขอไว้อะไรประมาณเนี้ย Two of Air รู้สึกอึดอัดเหลือเกิน รู้สึกอยากพูดเหลือเกิน รู้สึกอยากทำอะไรบางอย่างเหลือเกิน เนี่ยรถม้าไปแล้วอะ รถม้าอยู่ตรงนี้เห็นป่ะ รถม้าไปแล้ว แล้วฉันอยู่ตรงเนี้ย ฉันอยากทำ ฉันอยากพูด ฉันอยากอะไรมากมากเลยนะ ฉันกำลังรอจังหวะ ฉันกำลังรอเวลา รอเวลาอะไรสักอย่างหนึ่งอะ อืม เหมือนคนใกล้คลอดเต็มที่เลยอะ <laughs> มาต่อกันค่ะ ดูคนโสดดีกว่า คนโสดชาวราศีเมถุนในช่วงนี้เป็นยังไงบ้าง ไพ่ใบแรกนะคะ เป็นไพ่ Eight of Fire นะคะ Eight of Fire คนโสดชาวราศีเมถุนเนี่ยส่วนใหญ่จะโฟกัสเรื่องการงานซะส่วนใหญ่นะเนี่ย โฟกัสเรื่องความงาน การงานเรื่องความสำเร็จ เพราะว่าในเรื่องของความรักเนี่ยเป็นไพ่ Seven of Cups เลย แทบจะไม่ค่อยเชื่อในความรักแท้เลยอะค่ะ คุณเมถุน เจอมาเยอะใช่ไหม เจ็บมาเยอะใช่ไหม เหนื่อยมาเยอะใช่ไหมกับความรัก พยายามกับใครสักคนหนึ่ง คิดว่าคนคนนี้จะเป็นคนที่ใช่แล้ว กลับมาคนคนนั้นกลับมาทำให้คุณรู้สึกเสียใจ รู้สึกเศร้าใจ กับความรัก ดังนั้นฉันจะไม่เอาละ ฉันจะไม่อะไรละ ฉันจะปิดหัวใจฉัน แล้วฉันจะไปโฟกัสเรื่องงาน แต่พอจะโฟกัสเรื่องงานได้สักพักหนึ่ง ใครก็ไม่รู้เข้ามาทำให้ตัวเองรู้สึกแบบแอบหวั่นไหวอีกแล้วใช่ไหม หืม ไพ่คุณมันขึ้นมาแบบนั้นน่ะ แล้วยังไงต่อ <coughs> The Magician ดูดูอยู่นะจ๊ะ ดูดูอยู่นะจ๊ะ แต่บอกไว้เลยว่าคนโสดเมถุน ถ้าใครเป็นชาวสอง ตัวเลือกเขาเยอะนะ คนชอบเขาเยอะด้วย เพราะช่วงนี้เนี่ยเป็นช่วงที่เขาฮอต เป็นช่วงที่เขามีเสน่ห์ ทำอะไรเขาก็จะดูดี ทำอะไรเขาก็จะดูเลิศอะไรประมาณนั้น ดังนั้นก็เข้าคิวดีๆนิดนึงนะ <laughs> โอเค แล้วในช่วงนี้เนี่ยไพ่แนะนำให้เมถุนจริงจังกับใครสักคนหนึ่งไหม เป็นไพ่ Ace of Air นะคะ เดี๋ยววีคหน้าบอกอีกทีหนึ่งก็แล้วกัน <laughs> ทำไมไพ่ชอบพูดแบบนี้ล่ะ เป็นไพ่ The High Priestess ไพ่บอกว่าเมถุนเองนั่นแหละ ยังไม่แน่ใจตัวเองเลย ว่าจริงๆแล้วนั้น คุณพร้อม หรือว่าคุณไม่พร้อม หรือว่าคุณยังไงกันแน่ ดังนั้นเนี่ยก็อยากที่จะให้คุณได้ศึกษาเรียนรู้กับตัวเองก่อนว่าพร้อมจริงๆไหมกับการที่จะรักใครสักคนหนึ่ง พร้อมจริงๆไหมที่จะเปิดเปิดใจให้ใครสักคนหนึ่งเข้ามา พร้อมไหมที่จะเรียนรู้กับใครสักคนหนึ่ง มัน มันเหมือนมองจากข้างนอกอะ ดูเป็นคนที่ ดูเป็นคนที่เหมือนจะเจ้าชู้นะ แต่ว่าข้างในอะเป็นคนที่บอบช้ำมาเยอะมากเลยอะ ดูเป็นคนที่เหมือนจะแบบฮอตนะ แต่ว่ามัน มันผ่านอะไรมาเยอะมากเลยอะ เออ ประมาณนั้นน่ะ ดังนั้นก็ <laughs> หมอไม่รู้หมอจะพูดยังไงอะ ไพ่บอกว่าวีคหน้าเดี๋ยวค่อย เดี๋ยวเราค่อยมาคุยกันนะคะ อืม แล้วก็เป็นไพ่ Ten of Earth ไม่แน่นะ ปลายปีอาจจะมีข่าวดีก็ได้ อาจจะมีคนดีๆเข้ามาในชีวิตคุณก็ได้ มองคนธาตุดินไว้นะ มีโอกาสเจอรักแท้ เจอคนที่ เอ่อ เป็นคู่ของคุณ เป็นรักแท้ของคุณที่คุณรอคอยก็ได้ แต่คุณต้องเปิดใจเยอะๆหน่อยกับเขาคนนี้ เพราะเขาคนนี้อาจจะไม่ใช่คนที่เป็นสเปคคุณหรอก เพราะเขาคนนี้จะเป็นคนที่แบบ ทำอะไรก็เป๊ะ ทำอะไรก็จะแบบว่า เฮ้ย คือแบบทำเลย ดูเป็นผู้ใหญ่ ดูแบบลุคผู้นำอะไรอย่างเงี้ย ไม่รู้จะเป็นสเปคคุณหรือเปล่า แล้วเป็นไพ่ The Hermit ด้วย อาจจะเป็นชาวต่างชาติ แล้วก็แบบ คือแบบเหมือนคุยคนละภาษา แล้วก็แบบอยู่คนละโลกกันเลยอะ เออ ไม่รู้เหมือนกันว่าคุณจะชอบเขาไหมนะคะ ไพ่ก็เลยบอกว่าเดี๋ยวมาบอกกันอีกทีหนึ่งนะ อืม ถ้าใครอยากรู้ก็ทักมาดูดวงส่วนตัวก็ได้นะ ค่าดูดวงเขาไม่แพงหรอก อืม บางคนอาจจะมองว่าเฮ้ยแพง แต่ว่าลองมาดูก่อน มันคุ้มนะ <laughs> ขายของสุดฤทธิ์ อ่ะ พอดีช่วงนี้หาหมอบ่อย <laughs> หาเงินไปจ่ายค่า หาเงินไปจ่ายค่ายาหมอ <laughs> โอเค ไป ต่อค่ะ ต่อกันในหมวดของคนที่กำลังคิดถึง อ่ะ ต่อนะคะ ในหมวดของคนที่คิดถึงแฟนเก่าเนาะ เป็นไงกันบ้างนะคะ ขอดูตัวตนแฟนเก่าคนเก่าๆของคุณเมถุนลัคนาเมถุนหน่อยนะคะ ไพ่ใบแรกเป็นไพ่เดอะจัสติส บางคนอาจจะคุยกับชาวธาตุลม หรือเขาคนนี้มีลมในตัวเยอะๆก็ได้เนาะ ไพ่ใบแรกขึ้นมาเป็นไพ่เดอะจัสติส อาจจะเป็นชาวราศีตุลลัคนาตุลก็ได้นะคะ แล้วตามมาด้วยไพ่ Nine of Air เนาะ อุ้มคิดว่าเขาคนนี้ยังไม่ไปไหนหรอก ยังคิดถึงคุณอยู่ แต่เขาคนนี้เนี่ยเป็นคนที่ปากแข็ง ใจแข็ง แข็งไปอย่างนั้นนั่นแหละ แต่จริงๆอ่ะ ไม่ได้เป็นคนที่แข็งหรือว่าอะไรขนาดนั้นนะคะ คุณเมถุน เป็นคนที่ ที่ทำเหมือนเข้มแข็ง แต่ว่าข้างในอ่ะ เขาเป็นคนที่ ที่แบบดูอ่อนแอนะ ดูแบบว่าแข็งนอกแต่อ่อนใน ดูแบบดูส่องคุณ ดูมองคุณอยู่เรื่อยๆเลยอ่ะ ไพ่ The Strength อาจจะเป็นชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์ หรือจะเป็นชาวเมษสิงห์ธนูก็ได้นะคะ อืม ประมาณนั้นอาจจะเป็นผู้ใหญ่มากกว่าคุณประมาณนึงก็ได้เหมือนกันนะคะ คุณเมถุน ถามว่าเขาจะกลับมาหาคุณไหม จากไพ่ที่ขึ้นมาเป็นไพ่ The Emperor อุ้มคิดว่าถ้าเป็นไพ่แบบนี้ขึ้นมาเนี่ย ถ้าเป็นคนอื่นคงกลับ แต่ว่าถ้าไพ่แบบนี้ขึ้นมาเนี่ย เขาคิด อุ้มคิดว่าเขาคงจะแค่มาแบบว่ามองคุณอยู่ใกล้ๆอ่ะ เป็นไพ่ The Tower ด้วยนะคะ มองคุณอยู่ใกล้ๆ แล้วไม่น่าจะกลับมาแล้วแหละ น่าจะอยู่ในที่ของใครที่ของมันนะคะ เพราะว่าไพ่ที่ขึ้นมามันดูแบบนิ่งๆเงียบๆไปแล้วว่าเมถุน อืม เป็นกำลังใจให้นะ สู้ๆนะคะ แล้วไพ่แนะนำให้เมถุนกลับไปหาเขาคนนี้ไหม เป็นไพ่ Three of Water นะคะ คนคนนี้เนี่ยมันเป็นความรักที่มันดราม่านิดนึงเนาะ บางคนอาจจะเกี่ยวข้องกับรักสามเศร้าเราสามคนก็ได้ และเป็นความรักที่มันเดี๋ยวไปเดี๋ยวกลับอะค่ะคุณ เป็นความรักที่มัน โห มันดราม่ามายาวนานมากๆเลยอะ มัน มันทรมานจริงนะ เออ แล้วมันไปไปกลับกลับมันไม่จบสักทีอะ แล้วแบบเป็นความรักที่มันแบบ เฮ้ย บางคนอาจจะวนเวียนกันแบบหลายปีอะ เป็นสิบได้ไหม เออ บางคู่อาจจะถึงขั้นนั้นเลยนะ เพราะว่ามันแบบมันวนเวียนอยู่อย่างนั้น ตัดสินใจแล้วตัดสินใจอีกว่าจะเลิก ว่าจะเลิก แต่ก็มา ว่าจะเลิก ว่าจะเลิก แต่ก็มา ว่าจะเลิก แต่ก็เป็นคนนี้ ว่าจะเลิก แต่ก็เป็นคนนี้ เขามีด้านที่แข็ง แล้วเขาก็มีด้านที่อ่อนโยน แล้วเขาน่าแปลกอยู่อย่างหนึ่ง คุณน่ะเป็นคนที่บางทีอ่ะไม่ได้ชอบคนแบบนี้ซะด้วยซ้ำ แต่ไม่รู้ทำไมเหมือนกัน พอเป็นเขาคนนี้คุณกลับแบบใจอ่อนให้เขาคนนี้ได้เสมอเลยอะค่ะ คุณเมถุน คุณแบบ อะไรกับเขาคนนี้ก็ไม่รู้อะ ไพ่แนะนำให้คุณกลับไปไหมหรอ Five of Air เนี่ยดูดิ เห็นปะ เห็น เห็นคนที่นั่งเรือตรงนี้ปะ เนี่ย ไพ่เนี่ยนั่งหันหลังกันแล้วอ่ะ ไพ่ไม่แนะนำให้กลับไปนะ อืม ประมาณนั้นค่ะ โอเคค่ะ ไป ต่อค่ะ ต่อกันในหมวดของคนที่มีความรัก คนที่มีความรักมาดูกันนะคะ ว่าเป็นยังไงบ้างเนาะ เสียงหมออาจจะดีบ้างไม่ดีบ้างยังไงก็ไม่รู้เหมือนกันเนาะ เพราะว่าแบบ ก็เปลี่ยนพื้นที่อัดมาเรื่อยตอนแรกไปอัดตรงระเบียงฝนตก <laughs> ก็เลยมาอัดในบ้าน อัดในบ้านก็ไม่รู้ชัดเจนไหม ก็ทำใจนิดนึง อ่ะ ขอดูหน่อยซิเมถุน เมถุน เมถุนที่มีความรักนะคะ เป็นยังไงบ้าง ขอดูตัวตนชาวราศีเมถุนและลัคนาเมถุนที่มีความรักในช่วงนี้หน่อยค่ะ ไพ่ใบแรกเป็นอะไรเอ่ย ไพ่ใบแรกเป็นไพ่ The World ขึ้นมาใบแรกเลยนะคะ ทำไม The World ขึ้นมาใบแรกล่ะ หืม The World ขึ้นมาใบแรกแบบนี้ มากับไพ่ Seven of Water ไพ่ขึ้นมาแบบนี้นะ ถ้าเป็นเพื่อนกันน่ะ อุ้มจะบอกว่ามันเป็นไพ่ที่พร้อมอยู่และพร้อมไป มันเป็นไพ่ที่ คุณอยากจะถามคู่ของคุณว่า เธออยากจะให้ฉันอยู่ หรือเธออยากจะให้ฉันไป หรือเธออยากจะให้ฉันอยู่ตรงไหนในที่ของเธอ ไหนเธอลองบอกฉันมาสิ เธอต้องการฉันไหม ฉันพร้อมที่จะอยู่ ฉันพร้อมที่จะไป แต่ว่าฉันอยู่ตรงเนี้ย ฉันอยู่ไม่ได้แล้ว ฉันอึดอัด ฉันเครียด ฉันกังวล ฉันไม่รู้ว่าฉันควรจะอยู่ตรงไหน ฉันไม่รู้ว่าฉันควรจะปรับตัวยังไง ฉันไม่รู้ด้วยซ้ำว่าฉันควรที่จะขยับไปทางไหน มันหลายๆสิ่งหลายๆอย่างมันกดดันไปหมด ไพ่ The World มันแบบมันนั่งคิดมานานแล้วอะว่าฉันจะควรจะขยับซ้ายขยับขวาควรที่จะอะไรยังไง แต่คือแบบมันทำอะไรไม่ได้อะ เป็น Seven of Water ฉันได้ทำได้แต่คิดในฝั่งของฉันอย่างเดียวอะ แล้วเป็นไพ่ The Star ฉันทำได้แต่คิดไปเองอะ คิดในฝั่งของฉัน แล้วก็แบบไปขอพรที่นู่นที่นี่ที่นั่น ไปขอดูดวงบ้างอะไรอย่างเงี้ย <laughs> เออ ขอให้คนนู้นคนนี้คนนั้นช่วยเหลือบ้างอะไรอย่างเงี้ย เออ แต่ฉันยังมีความหวังในรักแท้อยู่นะ ฉันยังเชื่อในรักแท้อยู่นะ เป็นไพ่ The Lover ขึ้นมาตรงนี้ ขอดูตัวตนเขาคนนั้นที่เมถุนคนนี้กำลังคิดถึงอยู่นะตอนนี้หน่อยค่ะ เป็นไพ่ เป็นไพ่ Eight of Air นะคะ ขึ้นมาแบบนี้ ตอนนี้เหมือนตอนนี้เขาคนนี้เหมือนต้นไม้ที่แข็งแกร่งนะ ถ้ามองเขาสมัยก่อนนะ เขาดูเป็นคนที่มั่นคง เขาดูเป็นคนที่แข็งแกร่ง แต่ณปัจจุบันเนี่ยเขาไม่ใช่คนแบบนั้นแล้วนะคะคุณ ณ ปัจจุบันเนี่ยเขามีหลายๆทางเลือก มีหลายๆอย่างเข้ามาในชีวิตเขามากๆ คุณเห็นต้นไม้ที่ขึ้นมาตรงนี้ไหมล่ะ แล้วคุณเห็นลมไหม สายลมตรงเนี้ยที่มันพัดไปพัดมาตรงเนี้ย เออ มันพัดไปพัดมาจนต้นไม้ที่มันหยั่งรากลึกอ่ะ มันก็ไม่ค่อยไหวเหมือนกันกับสายลมตรงเนี้ยค่ะคุณ อืม มันก็ไม่ค่อยไหวเหมือนกัน แล้วมันก็มีความรู้สึกที่มันเป็นไพ่ Nine of Fire อ่ะ มันเหนื่อยมากๆเลยอ่ะ เหนื่อยมากๆ เหนื่อยกับชีวิตตัวเขาเองอ่ะ มันถามว่ามันเป็นเรื่องเกี่ยวกับคุณไหม มันไม่ใช่เรื่องราวที่มันเกี่ยวกับคุณเลย ไม่มีคุณเกี่ยวอยู่ในนั้นเลย มันเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับชีวิตเขาทั้งนั้น ชีวิตเขาทั้งนั้น ว่าเขาจะเลือกเดินไปทางไหน เขาจะไปยังไง แต่เขาแค่ไม่มีเวลามาสวีทวิวหวานแหววกับคุณ หรือว่าอะไรกับคุณทั้งนั้น Age of Air ถ้าเกิดว่าเขาพร้อมเดี๋ยวเขามาคุยกับคุณเองนะคะ ประมาณนั้นน่ะ ในช่วงนี้เหมือนเขาเหนื่อยของเขาอะ ขอดูไพ่หลักให้ความสัมพันธ์นี้สักใบสิ ไพ่ The Fool อะ แม่งเดินกันไปโคตรไกลละ แม่งกลับมาหมายเลขศูนย์เหมือนเดิม อะไรวะ <laughs> โอ๊ย ขออภัย พูดไม่สุภาพอีกแล้ว เดี๋ยว น้ำมาแตกวะ ขอมีผม <laughs> โอ้ อะไรเนี่ย ดูไพ่เพิ่มหน่อยสิ เกิดอะไรขึ้นกันแน่ระหว่างความรักระหว่างคนสองคน เป็นไพ่ Seven of Air อะ มัน มันเกิดเหตุการณ์นี้ มันเกิดมาสักพักใหญ่ๆแล้วอะค่ะคุณ เหตุการณ์ที่มันพูดไม่ออกบอกไม่ถูก มันไม่สามารถพูดกันได้คุณ มันจะพูดจะพูดจะพูด แต่มันก็ไม่สามารถพูดกันได้ มันทำได้แต่แบบว่า เฮ้ย เก็บไว้ อะไรไว้ เก็บไว้ อะไรไว้ เก็บไว้จนอกจะแตกตายอยู่แล้ว เฮ้ย พูดได้ไหม พูดไม่ได้ ทำอะไรไม่ได้เลย เมถุนทำอะไร คิดมาก ขอพร มึงจะให้กูอยู่หรือมึงจะให้กูไป ส่วนเขา โอ๊ย คิดมาก ทางเลือกในชีวิตเยอะ ไปทางไหนดี ซ้ายดี ขวาดี อะไรดี เครียดกับเรื่องงาน เครียดกับเรื่องเงิน นู่นนี่นั่นเข้ามาเต็มไปหมดเลย Nine of nine of five เครียด เครียดทุกอย่าง Age of Air พร้อมเดี๋ยวฉันจัดการเอง แต่เมถุนยังเชื่อในรักแท้อยู่นะ อืม แล้วเชื่อด้วยว่าคนคนนี้เป็นคนที่โชคชะตาส่งมาให้ เพราะว่าที่ผ่านมาก่อนหน้าเนี้ยมันเป็นความรักที่แบบดีมากอะ ดีมากจริงๆ เป็นไพ่ Six of Six of Fire ถึงแม้ว่ามันจะเป็นความรักที่มันทุกคนอาจจะบอกว่าเฮ้ยมันเดินไปช้าไปหรือเปล่าวะแต่ว่ามันเป็นความรักที่ช้าๆแต่มันมั่นคงอะช้าๆแต่แบบดีอะอะไรประมาณนี้ค่ะ เออนะคะและณตอนนี้เขาคนนี้รู้สึกยังไงกับเมถุนจากไพ่ที่ขึ้นมาเป็นไพ่ The Sun ค่ะเมถุนเขารู้สึกว่าคุณน่ะเป็นคนที่ดีมากเลยนะเขาอยู่กับคุณทุกครั้งอะไม่ว่าเขาจะไปเครียดเขาจะไปอะไรมาหน้านิ้วคิ้วขมวดหรือว่าอะไรอย่างไงมาเขาเจอคุณแล้วเขาเหมือนเขาได้พักเขารู้สึกว่าเขาเจอคุณแล้วเขามีความสุขเขาเจอคุณแล้วคุณคุณเติมเต็มเขาอะคุณเติมเต็มเขาทำให้เขารู้สึกดีๆอะทำให้เขา มันเติมเต็มความรู้สึกเยอะแยะมากมายในหัวใจเขาอะทำให้เขารู้สึกแบบ The Sun อะคุณคือพระอาทิตย์ในหัวใจเขาจริงๆอะค่ะคุณเขาไม่อยากเสียคุณไปเขาไม่อยากห่างไกลคุณเลยอะ Six of Fire จะไกลกันหรือเปล่าเนี่ยจะห่างกันหรือเปล่าหรือจะยังไง อืมเขาอยากเดินไปกับคุณอะอยากอยู่ใกล้ๆคุณอะอยากไปกับคุณแบบนี้เรื่อยๆอะค่ะอยากหาหนทางที่จะอยู่ข้างๆคุณแล้วไปกับคุณแบบนี้แต่เป็นไพ่ Seven of Fire เขาไม่รู้จะทำยังไงดีให้สถานการณ์ความสัมพันธ์ระหว่างเราสองคนนั้นไปด้วยกันอย่างมีความสุขไปด้วยกันอย่างแบบ อย่าง Happy Ending อะไรอย่างเงี้ยอย่างมีความสุขจริงๆอะ The Hierophant เขาจริงจังกับคุณนะเขาไม่ได้มาหลอกคุณนะเขารักคุณจริงๆ The Hierophant คุณเห็นเต่าไหมเต่าหมายถึงความยืนยาวความยั่งยืนและตลอดไปอะค่ะคุณเขาอยากอยู่กับคุณแบบไม่ใช่แค่วันนี้วันพรุ่งนี้เขาอยากอยู่กับคุณเป็นแบบร้อยปี สองร้อยปีสามร้อยปีคืออยากอยากจะมีคุณแบบเนี้ยไปเรื่อยๆอะค่ะคุณคุณเมถุน อืม มีคุณจนวันสุดท้ายของชีวิตอะ เออเขารักและเขาก็ให้เกียรติคุณมากนะ เออนะคะ The Devil คือเขาไม่รู้เขาจะทำยังไงอะเขาตัดสินใจเลือกกับทางทางเดินของชีวิตตัวเองไม่ได้อะเหมือนเขาต้องเลือกอะไรบางอย่างอะเออแล้วแบบบางทีแบบ ไม่รู้จะตัดสินใจยังไงแล้วก็ไม่รู้จะอธิบายยังไงให้คุณเข้าใจอะ พอเมื่อไหร่เดี๋ยวเขาพูดกับคุณเองอะเออประมาณนั้นนะ The Devil เหมือนจิบชาอยู่ใช่ไหมเออเหมือนเป็นหมาป่าที่จิบชาอยู่แต่อย่าลืมนะวันเพ็ญเมื่อไหร่ปุ๊บแม่งปุ๊บกลายร่าง <laughs> เออคุณน่ะไปผูกพันในใจเขามาก The Devil คือพลังงานที่มันผูกพันในใจเขา คุณไม่ต้องห่วงหรอกนะว่าจิตใจเขาจะไปผูกพันที่ใคร จิตใจเขาว่ามันอยู่ที่คุณไปแล้ว มันผูกพันที่คุณไปแล้ว มันอยู่ที่คุณไปแล้วอ่ะ คุณขโมยหัวใจเขาแล้วไปแล้วเรียบร้อย แต่แค่ว่าตัวเขาเองอ่ะ คือแบบ คือยังยังแบบตกผลึกให้กับตัวเองไม่ได้ ยังวางแผนให้กับชีวิตตัวเองไม่ได้ แล้วยังวางแผนให้กับตัวคุณไม่ได้ ดังนั้นเขาเลยยังแบบตอบอะไรกับคุณไม่ได้ เขาก็เลยผมขอนิ่งไปก่อนนะ ฉันขอนิ่งไปก่อนนะ เดี๋ยวฉันได้คำตอบ เดี๋ยวผมได้คำตอบที่มันแน่นอนเรียบร้อยอะไรเงี้ย เดี๋ยวเรามาคุยกันอีกรอบนึงนะ อะไรประมาณนี้ค่ะ อืม ถามว่าเขาจะทำยังไงกับคุณ ตอนนี้เป็นไพ่ The Magician เขาจะทำทุกอย่าง ทำทุกทางเพื่อรักษาคุณไว้ให้ดีที่สุดเท่าที่จะทำได้นะคะ แล้วก็เป็นไพ่ Knight of Earth ก็คือว่า พยายามไม่ทะเลาะกับคุณน่ะ <laughs> แค่นั้นแหละ <laughs> เออ เขาคิดว่าทางนี้เป็นทางเดียวที่จะแบบรักษาคุณไว้ให้ดีที่สุดอะ อืม ประมาณนั้น แต่อาจจะดูแบบนิ่งๆ เย็นชานิดนึงอะ แต่ขยับท่าทางนิดนึงนะ เฮ้ย ขยับนิดนึงเหน็บกิน ตั้งใจทำให้งานเนี้ย คือแบบไม่มีที่นั่งไม่มีอะไรอย่างไง ทุกคนอยากเห็นไพ่ก็พยายามหาตรงหาโต๊ะหานู่นนี่นั่นมานะคะ อันนี้ขโมยของน้องมา ขโมยของนู่นเนี่ยโคมไฟก็ขโมยของน้องอีก นะคะ แล้วเมถุนล่ะคะ เมถุนจะทำยังไงต่อไปกับเขาคนนี้คะ ไพ่ที่ขึ้นมาเป็นไพ่เดอะซันอะ เมถุนพร้อมลุยอะ เธอจะเอายังไง เธอบอกฉันมาสิ บอกฉันมา อะไรอย่างเงี้ย เมถุนน่ะ เออ Four of Water ฉันคิดคนเดียวไม่ไหวแล้ว ฉันจะกรี๊ด ขอโทษนะ เสียงอาจจะแรงนิดนึง Page of Air ตอนนี้อาจจะแบบกรี๊ดในระดับที่แบบว่ากรี๊ดแค่แบบ แค่เนี้ย แต่อีกสักพักนึงจะแบบ แบบแรงแรงกว่านี้นิด คือแบบจะไม่ไหวแล้วจริงๆนะคะ แล้วเป็นไพ่ The Death จะจบก็จบไปดิ อะไรอย่างเงี้ย คือแบบค่อนข้างแรงนิดนึงนะคะ แนวโน้มความสัมพันธ์ระหว่างคุณสองคนน่ะจะเป็นยังไงต่อไปคะ อืม Age of Water นะคะ ก็คือว่าในช่วง เอ่อ หนึ่งถึงสิบห้า พฤษภาคมนี้ เอ่อ พฤศจิกายน พฤศจิกายนนี้ก็ยังไปด้วยกันอยู่นะ ยังมีความผูกพันซึ่งกันและกันอยู่นะคะ ยังไปด้วยกันได้ดีอยู่ค่ะ Two of Earth ก็จะมีการแบบว่าเจอกันบ้างนะคะ อาทิตย์ละครั้งอะไรอย่างเงี้ย ก็อาทิตย์ละครั้ง อาทิตย์ละสองครั้งอะไรเงี้ย ก็ ก็โอเคนะ ถ้าอยู่ใกล้ๆกัน แฮปปี้อยู่นะ Ten of Earth ยังไปด้วยกันได้อยู่อะไรอย่างเงี้ย เออ โอเค โอเคอยู่ แต่ก็ ก็อยากแบบว่าบางทีอาจจะมีการแบบ เมถุนบางคนน่ะอาจจะกรี๊ดใส่หน้า <laughs> ชาวสองบางคนอาจจะโดนเมถุนกรี๊ดใส่หน้านะ บอกไว้ก่อน <laughs> เออ นั่นแหละ อ่ะ ต่อค่ะ แล้วไพ่อยากที่จะแนะนำอะไรเมถุนในช่วงจังหวะแถวนี้บ้างไหม เป็นไพ่ The Hierophant คนคนนี้ไพ่บอกว่าคือคู่ของคุณนะ คือคนที่คุณสามารถเดินไปกับเขาได้แบบยาวนานมากๆจริงๆนะ ดังนั้นน่ะ ถ้าเกิดว่าคุณน่ะ ถ้าเกิดว่าคุณสามารถผ่านอุปสรรคทั้งหมดแล้วเดินไปกับเขาได้อะ สี่ดาบ The Hierophant คุณสามารถไปกับเขาได้แบบ จนตายเลยอะ จนแก่ตายไปด้วยกันได้เลยอะ เออ ดังนั้นก็ ผ่านสี่เดือนอะ สี่เดือนโดยประมาณนะ เพราะนี่คือดวงแบบทั่วไป แต่ว่า ดวงแบบทั่วไปอ่ะอย่าอย่าคาดหวังมากนะ แต่อุ้มบอกเฉยๆว่าถ้าผ่านอุปสรรคประมาณ สี่ถึงหก เดือนแล้วกันเนาะ อ่ะ ประมาณเนี้ย คุณก็สามารถไปกับเขาได้จนวันตายนั่นแหละ แต่ถ้าผ่านไปไม่ได้ก็แป้วนะจ๊ะ ประมาณนั้นจ้ะ โอเคไหมนะคะทุกคน เป็นยังไงบ้างคะ ชอบกันบ้างไหม ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ กดกระดิ่ง กดให้อุ้มทุกๆอย่าง คอมเมนต์มาคุยกันด้วยนะ มีช่วงหนึ่งที่อุ้มหายไปก็นั่นแหละไปรักษาตัวมานะคะ ก็อย่าลืมคอมเมนต์ให้กำลังใจอุ้มด้วยนะ ทุกครั้งตอนที่อุ้มหายไปเวลาที่อุ้มรักษาตัวที่อุ้มไม่สบายนะ อุ้มก็ได้คอมเมนต์ทุกคนนั่นแหละเป็นกำลังใจให้กับอุ้ม อุ้มขอบคุณมากๆเลยนะคะ ที่มาคอมเมนต์คุยกันนะคะ ได้คอมเมนต์จากทุกคนแล้วมันมีกำลังใจยังไงก็ไม่รู้ ขอบคุณมากๆเลยจริงๆ คลิปที่ทำมาบางทีเสียงเสริงหรือว่าอะไรเงี้ย มันอาจจะไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่เนาะ เพราะว่า <laughs> กล้องเกิ้งหรือว่าอะไรเงี้ยมันห่วยมากๆเลย มันไม่มีอุปกรณ์ มันไม่มีอะไรเลย เพราะอุ้มมาพักรักษาตัวที่บ้านนะคะ แล้วก็มันต้องไปอัดตรงนู้นบ้าง อัดตรงนี้บ้างอะไรอย่างเงี้ย ก็บริเวณบ้านตรงไหนบ้างก็ไปตรงนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันอาจจะมีเสียงรบกวนเข้ามาบ้างเนาะ ก็อย่าถือสากันเลยเนาะ โอเคไหมนะคะ ก็จะพยายามทำคลิปให้ดูเนาะ บ๊ายบายค่ะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ และถ้าเกิดว่าอุ้มล่วงเกิน หรือมีคำพูดอะไรที่ไม่ดีนะคะ อุ้มก็ขอโทษแล้วก็ขออโหสิกรรมด้วยนะคะ อย่าถือโทษโกรธเคืองกันเลยเนาะ บ๊ายบายค่ะ